กลายเป็นเด็กอมมือไปเลย Jarvis Sparring Floyd Mayweather ลืม boxing ที่คุณรู้จักไปให้หมดนี่ต่างหากคือของจริงจะเป็นเทคนิคจะเป็นการหลอกล่อจะเป็นการเข้าทำหรือตั้งรับล้วนแล้วแต่กว่าเหนือชั้นกว่าคู่ต่อสู้แบบที่เทียบกันไม่ติด นี่คือการ sparring ของพวกที่ต่อยไฟเดียว เจ็ดพัน ล้านบาท เพราะฉะนั้นต่อยไฟเดียว เขาจะไปเที่ยวรอบโลกตลอดชีวิตก็ได้ แต่ ต้องเรียกว่าการจะดูเทคนิคอะไรแบบนี้มันไม่ได้หาดูกันง่ายๆ โชคดีครับที่เราได้อยู่ในยุคใหม่ พอมีคน หาคลิปมาให้ได้ดูบ้าง ฟลอยด์ head guard สีเหลืองนะครับส่วน Jarvis อยู่ใน head guard สีแดง ฟลอยด์จับไป ดูเทคนิคให้ดีนะ แต่ละอย่างที่ใช้อ่ะ เนี่ย บางจังหวะเนี่ยควรจะโดนแต่ก็ไม่โดนแล้วแถมโดนสวนอีกต่างหากเนี่ย Jarvis โดนหน้าลอยเลยปัง จับ โอ้โห เผลอแล้วโดนตลอด Jarvis เนี่ยพยายามจะต่อยเลย โอ้โห ต่อยปุ๊บออกทันที และมีวิธีออกที่หลากหลายด้วย โดน แล้วออก เขาหยอกนะครับเนี่ยเที่ยวกระโดดเล่นเที่ยวร้องเพลง เที่ยวแบบ ฮัมเพลงเที่ยวแบบทำส่งเสียงตลกตลกอะไรเงี้ยฟลอยด์อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเต้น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  Jarvis กลายเป็น อะไรไปเลยเนี่ย นี่กระแทกโชว์พลังนี่โอ้โห โอ้โหนี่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  ดูดิโอ้โห หยอกละโอ้โห ถ้าต่อยเขาไม่โดนไง เนี่ยถ้าเผลอก็จะโดนแบบนี้ครับ จับยับโอ้โหโอ้โห บางจังหวะเหมือนจะออกแล้วนะแต่ ยังจะโจมตีเข้ามาอีกอะ ดูเทคนิคไปด้วยกันนะว่าเขาใช้เทคนิคอะไรบ้าง นี่ Jarvis นี่ไม่ได้กระจอกนะครับแต่ว่า เพียงแค่ว่าเขาไปเจอของที่มัน แข็งไม่แข็งก็ดูดิใครมันจะชนะคาเนโลได้ชนะออสการ์เดลาโฮยา เมริปาเกียวและอีกครับข้างอ่ะ เอาละ ดูเทคนิคกันต่อโอ้โห ลำตัวเสร็จก็ยังขึ้นหน้าต่อได้อีก โอ้โหจังหวะแรกเป็นการหลอกนะ ต้องดูให้ละเอียดนะเอ๊ะเล่นอีกแล้ว นี่โชว์การ์ดอีโชว์การ์ดแบบ ที่เราเห็นบ่อยๆเวลาเขาขึ้นเวที สเต็ปเท้ามาอยู่โอ้โห จังหวะแบบนั้นเพิ่งว่าจะถอยแล้วอะ ยังมีฮุกแถมไปอีกอะ นี่ จับโดนโอ้โห เล่นแล้วเล่นแล้วฟลอยด์บอก easy เลยคนนี้เนี่ย แจ็บ โดนตลอดเนี่ยโดนอีกแล้ว Jarvis ก็ คือไม่ใช่ไม่พยายามนะโอ้โหโดน เต้นอีกแล้ว ดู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 ทำดูทำ ดูทำดินี่โอ้โห ยับ double ยับ ยับ โอ้โห ดูเล่นดิเล่นไปด้วยเลย แต่เผลอไม่ได้ครับ ร้ายจริงๆอ่ะ วิธีการต่อสู้ของเขา เนี่ยครับคือศิลปะของจริง ไม่มีที่แบบยืนแลกกันปุ้งปังปุ้งปัง ทั้งหมดมันเต็มไปด้วยเทคนิคครับอันนี้คือ boxing จริงๆ โอ้โห เนี่ย เดี๋ยวก็ใช้หัวไหล่ป้องกันเดี๋ยวก็ ใช้การหลบเดี๋ยวก็เอาการ์ดขึ้น เดี๋ยวก็ใช้สเต็ปเท้า หมดยกครับ นี่ขนาดในอเมริกาด้วยกันอย่างขนาดนี้หากเขา sparring กับคนอื่นมันจะเป็นยังไงเข้าใจเลยว่าทำไมเจวอนเทเดวิสถึงชอบวนไปรอบเวทีทำไมเขาถึงกระโดดไปกระโดดมา กว่าจะเข้าทำแต่ละทีต้องรอกันนาน แต่เข้าแต่ละทีเฉียบคม ถึงขั้นมีลุ้นที่จะน็อกเอาท์ก็ดูต้นแบบเขาซะก่อนถือโอกาสนี้แสดงความยินดีกับรัชตะนะครับที่ผ่านเข้ารอบเป็นตัวแทนของภาคใต้ในกีฬาแห่งชาติเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนคลิปจะปล่อยออกมาในเร็วๆนี้
เอออย่าอย่าอย่าถอย
และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม